โดนไปก่อนนะครับเพื่อนเรานะโดนไปก่อนนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ปาไปครับเรียบร้อยนะครับเร็วมากเราสามารถกินเนื้อดิบได้นะครับแล้วเราก็ฮิวเอานะครับ ตอนนี้นะครับผมฟาร์มลูกอมมาถึง900ลูกอมแล้วเท่ากับว่าเราสามารถซื้อ witch ได้แล้วหรือว่าแม่มดของเรานั่นแหละไปซื้อเลยไม่พูดปั๊มตำเปงนะจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไปแล้วบอกว่าผมมีเวลา2ชั่วโมงในการฟาร์มหลังจากนั้นนะผมก็ได้ไปซ้อมกีฬาใช่ไหมพอเสร็จแล้วอ่ะผมก็กลับมาที่ห้องเลยกลับมาที่ห้องตัดต่อคลิปลงตอน4ทุ่มแล้วก็คิดไปคิดมามันต้องได้ดิวะมันจะฮาโลวีนอยู่แล้วอ่ะมันจะฮาโลวีนอยู่แล้วอ่ะเอาซะหน่อยดิวะก็เลยลุยเลยครับเล่นตั้งแต่4ทุ่มยันตี 2อ่ะแล้วก็เลยได้มาครับ900กว่าเม็ดแล้วก็ได้คลาสใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองฉลองวันฮาโลวีนเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะวันที่31ตุลาคมปะก็ขอ trickortreat ทุกคนทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่99คืนกันอีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นคลาสแม่มดกันนั่นเองเป็นคลาสใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเลยนะนี่เลยแม่มดนะครับมันจะมี poison นะครับเป็นอาวุธใหม่นะเป็นน้ำยาสามารถปาใส่สิ่งมีชีวิตได้นะโดยเลเวลแรกนะครับมันจะ random effect มาถ้าเราปาสัตว์หรือว่าศัตรูนะครับแล้วเลเวลที่2นะครับไอ potion เนี่ยมันจะสามารถ heal เราหรือ heal เพื่อนเราได้นะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับก็คือ potion นะครับทุกครั้งที่ปานะครับจะติดเอฟเฟกต์พิษทันทีนะครับเป็นแบบว่าพิษเล็กน้อยครับไม่แรงมากแต่ว่าตอนนี้ครับเลเวลผมอยู่ที่1นะครับผมน่าจะไปฟาร์มเลเวลให้ทุกคนดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่แล้วกันในวันที่มันเลเวล3นะผมไม่มี Robux เติมนะเจอกัน เอาล่ะในตอนนี้เราก็ฟาร์มเลเวลครบเป็นที่เรียบร้อยนะมันเข้าสู่เวล3แล้วนะก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าหรือเราจะได้คลาสโปรดใหม่ที่ไม่ใช่น้องเอเลี่ยนอีกแล้วนะน้องเอเลี่ยนเราอาจจะตกกระป๋องเอาล่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูความโหดของมันนั่นเดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไง witch หรือว่าแม่มดของเรานะครับจะเกิดมาพร้อมกับขวดยา1ขวดนะครับซึ่งสามารถปาใส่ศัตรูได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะให้ดูประสิทธิภาพนะครับว่าถ้าเอา witch ไปช่วยเด็กมันจะแบบว่าโหดขนาดไหนนะครับขวดยาของ witch นะครับจะทำ damage เป็น AOE นะครับซึ่งแปลว่าถ้ามันมารวมกันแบบนี้นะครับเราสามารถแบบปาไปขวดเดียวนะครับกอบเกลียวเคียวโปเต้ได้เลยนะครับหายทั้งฝูงเลยก็มีนะครับแต่ว่าข้อเสียของ witch นะครับก็คือขวดยามันค่อนข้างจะรีนานนะครับรีนานไปนิดหน่อยนะครับให้ดูนะครับ ถ้าเราปา potion ใส่ตัวเองนะครับมันก็จะ heal มาค่อนข้างจะแรงซึ่งมันก็ใช้ได้อยู่แบบว่า heal ตัวเองในยามคับขันได้อยู่ครับความสามารถมันค่อนข้างจะแบบว่าอเนกประสงค์สุดยอดต้องรอดีๆนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับปุ๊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 บมันมารวมกันแล้วเราก็ปาได้เลยครับทีเดียวครับเราสามารถปามันพร้อมกับแบบว่า heal ตัวเองไปได้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วไอ้กวางมันน่าจะใกล้มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราช่วยเด็กก่อนนะครับค่อยว่ากัน โอ้ยเด้ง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 ระวังให้ดีนะครับมันซ้อนกันแบบนี้มันสามารถเด้งขึ้นมาหาเราได้ครับอ้าวพี่ชายสบายดีนะช่วงนี้นึกว่าพี่กวางจะมาซะอีกนี่เขาส่งพี่มาแล้ววันนี้ เจอกันพี่ผมทำงานก่อนหิวมากเลยไม่ไหวละกินเนื้อดิบนี่แหละเราสามารถกินเนื้อดิบได้นะครับแล้วเราก็หิวเอานะครับ โอ้ย รู้สึกเหมือนว่าเมื่อกี้เราจะเผลอเอาไฟฉายไปส่องมันนะครับทำให้มันวิ่งตามเราเลยนะครับตอนนี้ก็เกิดอาการหนังชีวิตขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบอยันนะครับบอสนใจทำดูถูกดูแคลนนะครับโอ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ไม่ได้น้องหนูเลี้ยงตัวอะไรไว้หน้าบ้านเนี่ย โหดมากเลยพี่เกือบซีแล้วเมื่อกี้โอ้แต่หมีมันค่อนข้างจะเลือดเยอะนะครับก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เป็น potion ระเบิดนะครับเมื่อกี้เป็นความสามารถน่าจะทำให้ศัตรูกระเด็นเล็กน้อยนะครับแต่ว่า damage ไม่แรงเท่า damage ล้วนครับอันนี้คือความสามารถติดไฟนะครับเห็นไหมครับว่ามีเอฟเฟกต์ติดไฟกับติดพิษพร้อมกันนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพิษล้วนครับพิษล้วนจะไม่สร้าง damage เองนะครับอันนี้อะไรอันนี้ติดไฟนะครับก็จะติดไฟพร้อมติดพิษเลยนะครับ นั่นแหละแต่ว่ารีนานมากเห็นปะว่ารีนานมากอ่ะอันนี้น่าจะเป็นpoison อย่างเดียวนะครับ poison ล้วน ไปสุดท้ายนะครับเรียบร้อย เอ้าเน็ตหลุดอดรีวิวเลยอะไรวะไม่เป็นไร ไฟใหม่ก็ได้ตอนนี้ผมได้มาเล่นใหม่นะครับก็มาเล่นกับใครก็ไม่รู้ครับสุ่มมาสุ่มมา <laughs> เอ้ยต้องมาเล่นใหม่เดี๋ยวไว้รีวิวแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเพราะว่าเวลาจะไม่มีแล้วไหนจะต้องตัดต่อไหนจะต้องลงอีกงั้นจะได้ลงให้ทันนะ <laughs> ก็คือเมื่อเอฟเฟกต์ติดไฟนะครับแล้วถ้าตัวละครนั้นตายนะครับเราจะได้เนื้อสุกด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะคือเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยสามารถแบบมันเป็นตัวเดียวเลยที่ผมสามารถแบบว่าเดินออกจากบ้านมาแล้วแบบไม่ต้องกลับบ้านอีกเลยอ่ะจนกว่ากระเป๋าจะเต็มอ่ะสุดยอดจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยคือแบบถ้าหิวเราก็หาอาหารกินได้เลยอ่ะน่าจะชอบมากกว่าเอเลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเข้ากันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราโหดอยู่แล้วมาเราก็วนๆครับวนๆครับเราจะได้ทั้งฮิวได้ทั้งแบบว่าทำ damage ไปในตัวนะครับแต่ว่าต้องหลบธนูดีๆนะครับคือ damage มันเป็น AOE ใช่ไหมครับเท่ากับว่าศัตรูที่อยู่ตรงข้ามกำแพงของเรานะครับจะโดน damage ไปด้วยครับ <laughs> เรียกได้ว่าโคตรโกงอ่ะเป็นตัวที่โกงมากๆอ่ะแบบว่าความสามารถครบเครื่องสุดๆอ่ะฮิวก็ได้ฮิวเพื่อนก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ครับและยังสามารถแบบทำ damage แบบว่าทะลุกำแพงได้อีกนะครับสุดยอดจริงๆเราก็ชนะได้แบบว่า easy นะครับไม่ต้องแบบว่าเปลืองตัวนะครับเข้าไปแลกกับมันนะครับ <laughs> พี่ก็มีเว้ยพิษอ่ะแลกกันไหมล่ะแลกกันไหมล่ะแต่ว่ารีนานนิดหนึ่งครับรีนานมากเลยเลียไปก่อน ให้เลียให้เลีย อร่อยไหมล่ะ มาเดี๋ยวเรามาใส่กับไอ้กบนี่กันหน่อยนะครับรีนานนะครับรีนานรอพี่แบบโอ้แลกเลยแลกเลยมาดิเราฮิวนะครับเราฮิวพร้อมกับทำ damage ไปด้วยนะครับ เรียบร้อยไอ้น้องเฮ้ยเพื่อนมีลูกซองว่ะเดี๋ยวเรามาลองลุย stronghold กับเพื่อนเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมีเพื่อนนะครับไม่ได้มีแค่แม่มดอย่างเดียวไปเข้าไปเลยเพื่อนลุยนี่มันจะเกิดเยอะมากนะครับตรงนี้เวลแรกสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ปาไปครับ หนึ่งอันน่าจะอยู่นะครับเรียบร้อยนะครับเร็วมาก ปาไปนะครับนี่เราปาอัดกำแพงได้นะครับ คือถ้าเพื่อนมันไม่ล่อมา <laughs> เราก็ยังแบบว่าชิวๆอยู่นะครับอันนี้เพื่อนมันล่อมามันอยู่หลังกำแพงนะครับเราสามารถแบบว่าปาอัดกำแพงไปได้นะครับไม่ต้องเข้าไปแลกเองแต่เพื่อนมันเข้าไปแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่แหละเหตุผลที่ผมชอบกดคนเดียวนะครับรวมกันเราอยู่ครับ แยกหมู่เราตายครับรวมกันเราวอดวายแยกกันตายดีกว่าครับ <laughs> โทษทีเพื่อนรีช้านิดนึงว่าเพื่อนมีลูกซองนี่ไม่ใช่หรอ โอ้จะตายละ ฮิวไปนะครับฮิวเพื่อนด้วยฮิวเราด้วยเลือดก็มีอยู่แค่นี้เราจัดการตัวข้างในครับ เข้ามาเผาแล้วครับเข้ามาเผาแล้วเข้ามาเผาแล้วโอ้โหลูกซองยิงแสกหน้าไปเลยนะเมื่อกี้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเย็น เราสามารถโยนไปได้นะครับแม้ว่ามันจะมาใกล้ๆกำแพงวันนี้ครับเราสามารถแบบว่าปาดกำแพงไปได้นะครับ แต่เพื่อนเรา <laughs> ลูกซองเก็บหมดเลยวะ โยนไปนะครับเพื่อนเรามันใช้ลูกซอง <laughs> โอเคเพื่อนเก่งมากขอบคุณหลายๆเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะเรียบร้อยนะครับเพื่อนเราชุบมาแล้วจากการเป็นเพื่อนเราให้ฮิวนายไปแล้วโดนไปก่อนนะครับเพื่อนเรานะโดนไปก่อนนะไอ้เพื่อนเราโดนไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะเพื่อนเราโดนไปแล้วนะครับหนึ่งศพนะครับไม่มีบ้านแผลด้วยดิมาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> อยู่นี่แหละโซนเนี่ยเราอ่ะเดี๋ยวให้รุ่นใหญ่จัดการนะครับเราไม่มีผ้าแผลให้เพื่อนนะดิไม่เป็นไรนะครับเพื่อนรอได้นะครับไปโยนโยนเรียบร้อยนะครับซีนะครับหมดนะครับหมดทีมนะครับ โยนครับชิวนะครับโยนแล้วก็เข้ามาแอบนะครับ ลูกผู้ชายมากสามารถใช้อาวุธอื่นควบคู่ด้วยได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องใช้แบบว่าไอ้น้ำยาพิษนี่อย่างเดียวนะเพราะว่ามันช้ามากจริงสามารถใช้แบบว่าปืนพกหรือว่าอะไรต่างๆได้นะครับระหว่างรอมันรีอะยิงไปเลยเรียบร้อยนะครับเคลียร์นะครับไปกันต่อนะครับชั้นสุดท้ายละมาน้องโอเครีอยู่นะครับ โยนไปก่อนนะครับเปิดก่อนได้ปูดเว้ยรีนานนิดหนึ่งนะครับรอก่อน <laughs> กองนี้น่าจะหมดละน่าจะแบบว่าเราสามารถใช้ขวานสับได้คนละที น่าจะตุย เรียบร้อยนะครับเกียรรอนะครับนานเกินไม่ไหวนะครับถ้าเราไม่กดรีกระสุนนะมันก็จะไม่รีให้นะครับไอ้ขวดยานี่มันใช้แบบว่าเหมือนปืนไรเฟิลเลยอะไอ้ไรเฟิลยาวอะที่เราต้องกด reload ด้วยหลังจากใช้เสร็จแล้วอะไม่งั้นมันไม่รีนะครับอย่าลืมด้วย หัวคมๆหัวคมๆนี่มันมีตัวตรงนี้นะครับ2ตัว3ตัวนะครับเดี๋ยวเราโยนอัดกำแพงตัวนี้นะครับ easy ครับเราไม่ต้องเอาตัวไปแลกนะครับง่ายครับง่ายได้ครับ2ขวดก็น่าจะเหลือไม่เหลือวะโอเค3ขวดแล้วกันครับเอาชัวร์เดี๋ยวมันจะเกิดข้างหน้าเราอันนี้มาแต่คาร์ดแม่มดเปล่าๆเลยนะครับก็คล้ายๆกับไซบอร์กอยู่นะ ทำ damage เป็น AOE อ่ะผมว่ามันฟาร์มปราสาทดีกว่าเอเลี่ยนอีกครับไอ้แม่มดเนี่ยผมให้เลยถ้ากรณีแบบว่าใช้ปืนอื่นเลยนะผมว่าให้มันแรงกว่าให้มันแบบว่าประโยชน์กว่าเยอะเลยอ่ะนี่ดูดิ แล้วก็เอาปืนพกมาไล่ยิงนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกปาไปนะครับแล้วก็ปืนพกนะครับ เรียบร้อยนะครับโยนไปนะครับ แล้วก็ปืนพกนะครับ ไปใส่ไปเลยตัวละนัดนะครับ อีกขวดหนึ่งน่าจะซีนะครับพวกนั้นน่าจะไม่เหลือ เรียบร้อยเคลียร์นะครับ easy นะครับวิธีเคลียร์ปราสาทด้วยคลาสด้วยมดง่ายๆนะครับไม่ง่ายหรอกจริงๆผมเล่นพลาดไปเยอะอยู่ไม่เป็นไรก็เปิดหีบแดงครับได้เกาะนะครับได้ชุดเกาะแล้วครับเปิดกล่องเพชรนะครับก็ได้เพชรมาประมาณ5เม็ดนะครับชิวๆนะครับคลาสนี้ฟาร์มปราสาทง่ายนะครับไปกลับบ้านกันดีกว่าลูกแต่ไม่มีภาพแผลให้แล้วดิเอาล่ะก็น่าจะจบแล้วนะสำหรับการรีวิวคลาสนี้นะครับหากวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับก็ใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อหาแลกกันได้นะก่อนที่อีเวนต์มันจะหมดก็ฟาร์มนานนิดนึงแต่ว่าฟาร์มได้อยู่แหละถ้าผมฟาร์มได้ทุกคนก็ต้องฟาร์มได้ครับ แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามกันน่าจะเป็นรออัปเดตใหม่เลยวันเสาร์ใช่ปะค่อยว่ากัน <laughs> สำหรับเพื่อนคนนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ชุบไม่ได้นะวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับ see you again tomorrow นะครับ